จะขายอะไรดีที่ทำให้ยอดขายคุณโตขึ้นครับ วันนี้ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจอยู่หรือคุณเล็งว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรนะ ผมแนะนำให้คุณแบ่งธุรกิจออกเป็น 3 ประเภทครับ ประเภทที่ 1 คือประเภทที่ me too ฮะ M E T O O me too คือฉันก็ด้วยครับ คือคนนี้ทำคุณก็ทำเหมือนเขา ในซอยบ้านคุณมีร้านก๋วยเตี๋ยว1ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวหมู1ร้าน คุณก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าคุณก็จะไปแชร์หรือไปแบ่งคนจากเขามา ในซอยบ้านคุณอาจจะมีคน100คน เมื่อก่อนนี่น้องไม่มีร้านคุณก็ไปกินร้านนี้100คนเลย แต่ตอนนี้มีร้านคุณด้วยก็แบ่งเป็น 50-50 ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจประเภท Me Too คุณก็จะแบ่งคนกับเขาทีละครึ่งทีละ 50-50 ครับและนั่นประเภทแรกคือธุรกิจประเภท Me Too ธุรกิจประเภทที่ 2เขาเรียกว่า Me Better ครับ M E Me Better คือ B E T T E R Better คือดีกว่าเขา เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู คุณก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยก็อาจจะมีใส่ซีฟู้ดเข้าไปหน่อยนึง นี่คือดีกว่าเขา เขาทำอันนี้คุณมีฟีเจอร์อะไรที่มันดีกว่าเขานิดหนึ่งซึ่งมันก็เป็นข้อดี มันก็จะไปแบ่งคนมาได้อีกเยอะครับ เขาเนี่ยอาจจะมีเมื่อก่อนนี่มี100คนติดเขา ของเขาอาจจะไม่มีอะไรอาจจะเหลือแค่ 40 มาคุณ 60 นะหรือของเขา 30 มาหาคุณ 70 คือของคุณมันดีกว่าเขา คุณมีจุดที่มันจะล่อคนได้มากกว่าเขา นี่คือประเภทที่ 2 คือ me better คุณมีฟีเจอร์บางอย่าง คุณมี service บางอย่างที่มันดีกว่าเขา แต่ถ้าเกิดจะให้สุดยอดกว่านั้นต้องเป็นอันที่3ฮะคือ me only ครับ คือมีฉันเท่านั้นที่มีครับ เขาทำก๋วยเตี๋ยวหมูไม่เป็นไรฮะคุณจะทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อมหัศจรรย์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่แบบอร่อยมากๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เป็นเบอร์หนึ่งคือทุกคนต้องมากินที่ร้านคุณ นี่คือ me only มีฉันคนเดียวหรืออาจจะกุ้งมังกรมาใส่ก็ได้นะ มีฉันคนเดียวในประเทศไทยที่มีสิ่งนี้ครับนี่คือวิธีการที่คุณจะดึงคนมาไม่ใช่เฉพาะคนในซอยบ้านคุณอย่างเดียว100คนนะแต่คนจากทั่วทุกสารทิศมานั้นตอบผมหน่อยครับว่าสินค้าที่คุณขายณปัจจุบันเนี่ยเป็นสินค้าประเภท Me Too Me Better หรือ Me Only ครับเหมือนกับคนอื่นดีกว่าคนอื่นหน่อย หรือมีฉันเท่านั้นที่มีครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้การโตของธุรกิจแต่ละแบบนะครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา 7:30 นผมจะมีกลยุทธ์มาให้ ผมจะมีวิธีการมาให้นะครับเป็นเทคนิควิธีการแบบสุดยอดส่งมาให้คุณเลย แล้วคุณจะสามารถเอาไปเพื่อทำให้ธุรกิจคุณโตขึ้นได้ครับทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่@Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันที